สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชม power amp จากค่าย Royal นะครับ ตัวนี้เป็น Royal รุ่น S 1200นะครับ Royal S 1200เป็นรุ่นไฟเฉียงนะ <coughs> เป็นรุ่นไฟเฉียงนะครับนี่ ด้านในนะครับพัดลม 4 ตัวหม้อแปลงลูกใหญ่ๆนะครับนี่นะครับหม้อแปลงเป็นรุ่นใหม่นะครับหม้อแปลงเป็นรุ่น S 1200 Royal เนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงเขาจะหนามากนะครับ ใหญ่มากนะครับนี่นะครับ แกนหม้อแปลงหนาตึ๊บเลยนะครับ เห็นไหมแกนหม้อแปลงนะครับนี่นะครับ การออกแบบจัดวางข้างในก็ประมาณนี้นะครับ capa 4ลูก18ข้างละ2สบายเลยนะ เป็นคลาส AB นะครับ นี่นะครับด้านหลังนะตัวนี้ 18 นิ้วข้างละ2ตึ๊บๆเลย 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับข้างละ2ถึง3เล่นได้สบาย ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทเท่านั้นได้ตัวใหญ่นะครับตัวนี้นะ 6,900 บาทส่งให้ฟรีแบบโอน ถ้าเก็บปลายทางถึงจะมีค่าบริการเพิ่ม สนใจก็ติดต่อสั่งซื้อเบอร์โทรที่หน้าจอเลยนะครับ ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์มาฟังเสียงกันดูครับ